สวัสดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนออีกคันนะครับ อันนี้เป็น Toyota Veloz นะครับ ปี สองพัน สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่สวยๆ เท่ๆ นี่ครับป้ายแดงอยู่นะครับ ตอนนี้ Toyota Veloz เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ เป็นรถแวนตัวเล็ก เจ็ด ที่นั่งนะครับ เข้ามาที่ร้านนี่มาทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิมนี่หลังจากสวมทับไปแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ สวมทับ ไม่เสียเบาะเดิมนะครับ ช่วยรักษาเบาะเดิมไว้นะฮะผมถ่ายให้ดูช้าช้าชัดชัดนะครับนี่อย่างนี้เลย มองแทบไม่ออกนะว่าเป็นตัวสวมนะครับนี่ ไม่มีการตัดแต่งวิดีโอใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ของเรามีลักษณะพิเศษของทางร้านนะครับ ทางร้านเราเนี่ยจะทำหุ้มเบาะแบบสวมหนังหนา หนึ่ง มิลเต็ม ประกบฟองน้ำ ห้า มิลนะครับ แล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดด้านหลังนะครับ หนังหนา หนึ่ง มิลเต็มนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ครับ ดูตรงง่ายๆเลยคือตรงกระเป๋าเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยหนัง หนึ่ง มิลฟองน้ำ ห้า มิลแล้วก็ผ้าทีคอร์ดนี่ทนไม่ทนอยู่ที่ผ้าทีคอร์ดข้างหลังนี่แหละครับนะแล้วก็หนังที่ใช้หนา หนึ่ง มิล ด้ายที่เย็บเนี่ยครับเราใช้ด้ายเส้นใหญ่นะครับเบอร์ ยี่สิบ นี่นะครับใช้ทนทนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับ เราไม่ใช่ใช้ด้ายเย็บผ้ามาเย็บเบาะนะ นะครับเพื่อความทนทาน เพราะว่าเบาะรถยนต์เนี่ยเวลาอยู่ใน รถเนี่ยนะครับมันจะต้องมีคนนั่งเนี่ยมีการแรงเสียดสีนะครับอายุการใช้งานก็จะ